การตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า ตรวจสอบสัญญาณไฟเตือนการชาร์จแบตเตอรี่ การสังเกตไฟเตือนรูปแบตเตอรี่บริเวณแผงหน้าปัด ถ้าไฟไม่ชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ ไฟเตือนจะติดสว่างขึ้นที่แผงหน้าปัด ขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน ถ้าไฟเตือนนี้ติดขึ้นระหว่างการขับขี่ ให้ทำการตรวจเช็คระบบการชาร์จไฟหรือปรึกษาตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน สำหรับการตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่ สังเกตที่ช่องสีของตาแมว สีเขียวไฟเต็ม สีแดงไฟอ่อนควรชาร์จไฟเพิ่ม สีขาวควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ อย่าลืมสังเกตระดับน้ำกลั่นให้อยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่าง หากต่ำกว่าขีดล่างจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนด ให้ทำการเติมน้ำกลั่นหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ การชาร์จแบตเตอรี่ ให้ต่อขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้ากับขั้วบวกของเครื่องชาร์จ และต่อขั้วลบของแบตเตอรี่เข้ากับขั้วลบของเครื่องชาร์จ เมื่อแบตเตอรี่ถูกชาร์จเต็มแล้ว ไฟสัญญาณจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว หากไม่ใช้งานแทรกเตอร์เป็นเวลานานๆ ควรถอดแบตเตอรี่ออกจากแทรกเตอร์ และเก็บไว้ในที่แห้ง ไม่ถูกแสงแดดส่องโดยตรง ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234